วันนี้ที่สน.คันนายาวค่ะ ลำยองลูกทุ่งหมอลำสาวชื่อดังได้เดินทางมาพบกับคู่กรณีเป็นครั้งแรก หลังจากที่ได้แจ้งความไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อทำการไกล่เกลี่ยตามนัดหมายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเบื้องต้นก็ทราบชื่อแล้วนะคะ ผู้กระทำผิดคือนายธวัชชัย อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นพนักงานขับรถขนส่งของบริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพ มาพร้อมกับคุณแม่ที่เดินทางมาจากจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
แต่คนโทรมาหาซื่อ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่า อ่า คุณแม่เขาได้พาน้องมาขอโทษ ลำยองก็ ก็ ก็ต้องให้อภัยอะนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคนเราก็มีโอกาสทำผิดพลาดกันได้ แต่ แต่การที่ทำผิดพลาดแล้ว ลำยองก็หวังว่าเขาจะไม่ทำอีก
อืม
เพราะว่าเท่าที่ อ่า เขาด่าในไลฟ์สดก็คือเขาก็ จะขอโทษ
อืม
ด่า สี่ห้า ครั้งที่ไลฟ์ แล้วเขาก็จะมาขอโทษครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังทำอีก ก็คือลำยองก็เลยคิดว่าการขอโทษ ถ้าขอโทษกันเฉยๆ ลำยองคิดว่าเขาอาจจะไม่ปรับปรุงตัว เพราะเขาคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันไม่มีความผิดจริงๆ
อืม
แต่ตอนนี้คือเขาก็ต้องรับสภาพของ ของ ของสังคม เขาขอโทษแล้วลำยองก็พร้อมให้อภัยแต่ เขาหวังว่าเขาคงจะไม่ทำอีก แล้วก็เป็นกรณีศึกษาของคนที่
อืม
ที่ชอบด่าคน เขาชอบข่มขู่คนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอย่าทำ
อืม
อย่าสนุกปาก อย่า อย่าคิดเอาเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีการไปด่าหรือไปข่มขู่ ลำยองคิดว่ามันคนอ่านหรือคนที่โดนข่มขู่เขาไม่สนุกด้วยแน่นอนค่ะ ลำยองอยากให้กรณีนี้เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่าง จะได้ไม่คนที่กำลังคิดจะทำจะได้ไม่ต้องทำอีก เพราะลำยองก็อยากให้กฎหมายไทย อ่า ชัดเจนด้วย หมายถึงว่าที่ผ่านๆมาลำยองโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาว่ามันเอาผิดกันไม่ได้หรอก แต่ลำยองคิดว่าเนี่ยคือเอาผิดได้ คุณพี่ตำรวจช่วยเราได้
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วก็อยากจะเตือนทุกคนที่กำลังคิดจะทำอย่างนี้อยู่ห้าม
อืม
ค่ะ
อย่างเคสนี้เหมือนคุณตำรวจก็บอกว่ามีอาการป่วยเป็นไบโพล่าหรืออะไรอย่างนี้ที่ลำยองว่าอย่าง
แต่ อืม
อันนั้นต้องรอหมอไหม
ต้องรอหมอแต่ว่าป่วยไม่ป่วยเราก็ไม่ไม่รู้นะคะ ตรงนั้นเพราะตัวน้องเองเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม
ถ้าถ้าป่วยก็ต้องไปรักษา แต่ถ้าไม่ป่วยก็ก็หยุดหยุดการกระทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
คือติดใจแค่ตรงนี้ตรงเดียวใช่ไหมคะอืม
ใช่เพราะว่า ถึงจะป่วยหรือไม่ป่วย ถ้าคุณทำแบบนี้มันก็อันตรายต่อสังคมอยู่ดีอะค่ะ
อย่างพี่ลำยองครับ อย่างเหตุผลของเขา เขาบอกว่าอยากทำให้เราสนใจเขา
อ่าเรียกร้องความสนใจ
เออ ตรงนี้เรามองว่ามัน
ก็ทักทายอย่างอื่นก็ได้นี่คะ
อืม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 
เขาเขาทักทายด้วยวิธีการหยาบคายลำยองก็อ่านทุกคอมเมนต์นะ
อืม
ทักทายกินข้าวกับอะไรลำยองก็อ่านทุกคอมเมนต์
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ย
แต่การข่มขู่มัน
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะว่าการทักทายโดยคำหยาบคายหรือข่มขู่เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของกฎหมายได้เหมือนกันไง
อืม ใช่ค่ะนั่นแหละ
เออ
จะจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าถ้าด่ากันหรือข่มขู่กันมันมันผิดอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นแล้วคือ ไม่ไม่ต้องทำดีที่สุดค่ะจะป่วยหรือไม่ป่วยก็แล้วแต่
อ่าโอเค
แต่มันก็ผิดอยู่ดีอะค่ะยิ่งป่วยยิ่งน่ากลัวอีกค่ะ
อืม อ่าสรุปแล้ววันนี้คือพี่ให้อภัยน้องแต่แล้วในเรื่องของกฎหมายล่ะคะพี่ดำเนินการยังไงถอนฟ้องหรืออะไรยังไง
ให้อภัยค่ะ ก็ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะ
ของตำรวจ
อ่าก็คือพี่ถอนไหมคะหรือว่ายังไง
เพราะ ไม่ไม่ค่ะก็คือเรายังไม่ได้ฟ้องถึงทนายอยู่แล้วแต่เราจบอยู่ที่
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
โรงพัก แจ้งความก็คือเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจจะจ่ายค่าปงค่าปรับอะไรก็แล้วแต่คุณตำรวจค่ะลำยอง
พี่ลำยองคะก่อนหน้านี้พี่บอกว่าพี่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยแล้วอะไรทำให้พี่ยอมมารับการขอโทษจากเขาอะคะ
คุณแม่ญาติพี่น้องเขาโทรมาแล้วเขา เขาน่าสงสารมากนะคะบางทีการที่เรา เลี้ยงลูกคนคนหนึ่งมามันก็ไม่ไม่ได้ทำให้ อ่า ยังไงล่ะมันไม่ได้เลี้ยงได้ใจเลี้ยงได้แต่ตัวหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็ต้องเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีอยู่แล้วแล้วเรามาลองมาเจอ เคสอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาเดินทางมาจากต่างจังหวัด ไม่รู้ว่าจะมีค่ารถกลับไหมเราก็ยิ่งสงสารในนี้ค่ะ แต่ตัวน้องเขาเองไม่รู้ว่าจะนึกถึงหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหม แต่ตัวเราเองเรานึกถึงไงคะเพราะเราก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่เราก็เลยคิดว่าการให้อภัย แต่เราไม่ได้ให้อภัยในสิ่งที่เขาข่มขู่แต่เราให้อภัยในสิ่งที่ เขายอมขอโทษมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เขายอมที่จะขอโทษต่อหน้าสื่อ ค่ะ
อืม
เราเราเลยคิดว่าการให้อภัยน่าจะเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง
อืม
ลำยองเลยคิดคิดอย่างนี้ คิดถึงหัวอกคุณแม่มากกว่าที่สุดอันดับแรกเลยที่ลำยองเห็น
อืม
เขาเขา เขาเป็นคนแก่แถวบ้านมาแล้วไม่รู้ว่าลูกไปทำอะไรบ้างเงี้ยค่ะก็เลย ให้อภัยดีที่สุดแล้วล่ะค่ะตอนนี้